ดวงครึ่งปีหลัง 2568 ของชาวราศีมีน จะเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ การที่ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งที่ให้ผลดี จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคง และความสำเร็จให้กับคุณแต่ก็ยังมีดาวราหูและดาวอังคาร ที่อาจส่งผลให้เกิดความท้าทายในบางช่วง ดังนั้นการวางแผนชีวิตอย่างรอบคอบ และการรักษาสมดุลในทุกด้านจึงเป็นสิ่งที่สำคัญในครึ่งปีหลังนี้ ครึ่งปีหลังของชาวราศีมีน จะเป็นช่วงที่เต็มไปด้วยโอกาส และการเติบโต แต่ก็จะต้องผ่านอุปสรรค และความท้าทายที่ต้องใช้ความอดทน และการตัดสินใจที่ดีเพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายในชีวิตได้ ดาวพฤหัสบดีจะช่วยสนับสนุนให้คุณมีโอกาส ในการขยายการทำงานหรือการลงทุนใหม่ๆ แต่ก็ต้องระวังการหลงทางจากการตัดสินใจที่รีบร้อน หรือการเสี่ยงเกินไปจากอิทธิพลของดาวราหู การทำงานหนักและการไม่ย่อท้อ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในด้านการงาน และการเงิน ชาวราศีมีนาอาจจะต้องเรียนรู้การควบคุมอารมณ์ และรักษาความสมดุลระหว่างงาน และชีวิตส่วนตัว เพื่อหลีกเลี่ยงความเครียดที่อาจส่งผลต่อสุขภาพ และความสัมพันธ์ การงานของชาวราศีมีนในครึ่งปีหลัง 2568 จะมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดี หากคุณสามารถรับมือกับภาระงานใหม่ๆ และความท้าทายที่เกิดขึ้น การขยายความสามารถของตัวเอง และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยเสริมสร้างการเติบโตในอาชีพของคุณได้อย่างมั่นคง คุณอาจได้รับโอกาสในการเปลี่ยนแปลงงาน หรือได้รับการโปรโมทในตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือการรับโปรเจกต์ที่ท้าทายมากขึ้น การแสดงความสามารถในการจัดการกับความท้าทายเหล่านี้ จะทำให้คุณได้รับความชื่นชมจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือกำลังวางแผนขยายกิจการ การขยายตลาดและการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ จะมีโอกาสได้ผลตอบแทนที่ดี แต่ต้องระมัดระวังในการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง การสร้างเครือข่ายใหม่ๆ และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะเป็นกุญแจสำคัญในการเติบโต การเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสายอาชีพของคุณจะช่วยเปิดโอกาสให้คุณเติบโตได้ ระวังการทำงานหนักเกินไปจนลืมให้ความสำคัญ กับการดูแลสุขภาพและชีวิตส่วนตัว ควรจัดสรรเวลาในการทำงานอย่างสมดุล การเงินของชาวราศีมีนในครึ่งปีหลังนี้ จะมีความมั่นคงและสามารถเพิ่มพูนได้ หากมีการวางแผนการเงินที่ดีและรอบคอบ การเงินในช่วงนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดี โดยมีโอกาสในการได้รับเงินพิเศษจากการทำงานเสริม หรือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดี คุณจะมีรายได้ที่มั่นคงจากแหล่งที่มีอยู่เดิม รวมถึงมีโอกาสในการเพิ่มรายได้ จากการทำงานเสริม หรือโปรเจกต์พิเศษที่มอบหมายให้ หากคุณคิดจะลงทุน ควรเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง เช่น อสังหาริมทรัพย์ หรือกองทุนที่เสี่ยงต่ำ ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ชาวราศีมีนควรให้ความสำคัญกับการออมเงิน และการจัดสรรการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ การตั้งงบประมาณการใช้จ่าย และการออมเงินสำหรับอนาคต จะช่วยให้คุณสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนในสิ่งที่ยังไม่มีความรู้เพียงพอ ควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนการตัดสินใจ ความรักต้องการการดูแลและเอาใจใส่ การให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนรัก และการทำกิจกรรมร่วมกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์มีความสุขและมั่นคง อย่าปล่อยให้ความเครียดจากการทำงาน หรือปัญหาภายนอกมีผลต่อความสัมพันธ์ ควรให้ความสำคัญกับการสื่อสาร และทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน สุขภาพของชาวราศีมีนในครึ่งปีหลังนี้ จะต้องได้รับการดูแลอย่างดี การทำงานหนัก และความเครียดจากชีวิตประจำวัน อาจส่งผลกระทบต่อร่างกาย และจิตใจได้ ดังนั้นการหาวิธีผ่อนคลาย และดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณมีพลังในการทำงานและชีวิต การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงและลดความเครียด การเดินเร็ว วิ่ง หรือทำโยคะจะช่วยให้คุณมีพลังและสุขภาพที่ดี ควรหาเวลาในการผ่อนคลายจิตใจจากความเครียด เช่น การทำสมาธิ การฟังเพลงที่ทำให้สงบ หรือการทำกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย ควรให้ความสำคัญกับการนอนหลับที่เพียงพอ และการพักผ่อน เพื่อให้ร่างกายและจิตใจได้ฟื้นฟูพลัง อย่าทำงานหนักจนละเลยการดูแลสุขภาพ ควรหาเวลาพักผ่อนและฟื้นฟูตัวเองอย่างเพียงพอ โดยรวมแล้ว ครึ่งปีหลัง 2568 ของชาวราศีมีนอ จะเป็นช่วงที่เต็มไปด้วยโอกาสในการเติบโต และการพัฒนาตนเอง การใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจ และการรักษาสมดุลในทุกด้านของชีวิต จะช่วยให้คุณสามารถผ่านพ้นความท้าทายต่างๆ และก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น้อมรับคำทำนาย หากใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อตามเบอร์ที่โชว์ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ